Greatest Caution เจ็บไปหนึ่งตัวแล้วอย่างเอาครับ ถ้าไม่นับตัวใหม่ที่จะเข้ามาในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ผมให้เจ้าก็อดบัตลาดาเมนทิส แอล ซี Awake เนี่ย เป็นตัว damage ที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้เลย เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเหล่าเซนทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคนรวมถึงคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะครับ Saint Saga กลับมาแล้วครับ วันนี้ผมจะขอพาทุกคนนะครับ ไปส่องตัวละครที่ตีแรงอึดถึกและก็ทนที่สุดในตอนนี้อย่าง ก็อดบัตลาดาแมนทิส แอล ซี Awake นะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะคู่ควรที่เราจะเอามาเข้าทีมไหมนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ let's go สกิลที่หนึ่ง Wyvern Roar นะครับ ก็คืออันนี้เขาจะโจมตีเดี่ยวนะครับ ด้วย damage กายภาพทำ damage สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของลาดาแมนทีสเลยนะครับ ลาดาแมนทีสเนี่ยพลังโจมตีเขา หมื่นห้าพัน นะครับ แรงกว่าคาเดียอีกนะครับทุกคน ก็ตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน เนาะ เนี่ยพอตีปุ๊บเนี่ยก็จะได้รับ stack สองอันครับ God Blood และก็ Warning ครับ ถ้ายิ่งสะสมได้เท่าไหร่เนี่ยพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สร้าง damage สร้าง damage ได้แรงขึ้นด้วยนะครับ อ่ะ นอกจากนั้นนะครับ ยังดูดเลือดฟื้นฟูเลือดได้ด้วยเนาะ ไม่ว่าลาดาเมนทิสจะตีเดี่ยวหรือว่าตีใช้ skill สองที่เป็นระลอกคลื่นนะครับ จะฟื้นฟูเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเนาะ สมมติโจมตีไปร้อยหนึ่งเลือดเด้งคืนมา แปด แบบนี้นะครับ ยิ่งตีบ่อยก็ได้เลือดคืนมาเยอะเนาะ สำหรับ skill ต่อมานะครับ skill ที่สอง Maximum Warning เนาะ อันนี้เนี่ยไม่รู้จะตั้งชื่อใหม่ทำไมเนาะ มันก็คือ Greatest Caution นั่นแหละครับ ตอนลาดาเมนทิสมันใช้เนี่ย มันก็พูดว่า Greatest Caution นะ ในในเกมเนี่ย อันนี้นะครับ skill นี้เนี่ย มันจะเป็นตีเดี่ยวก็ได้ ตีหมู่ก็ได้เนาะ แล้วแต่ stack แล้วแต่ขั้นการโจมตีของเราด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับเขาจะโจมตีได้หลายฮิตเนาะ skill นี้นะครับ จะโจมตีเป้าหมายเป็นชุดๆเลยทั้งหมด สี่ ขั้นเนาะ อันแรกเนี่ยเหมือนร่าย combo ติดกัน สี่ ครั้งอะครับ ทำ damage แต่ละครั้งก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยิ่งใช้ยิ่งแรงจากการสะสม stack เนาะ ทุกครั้งที่ใช้ skill นี้นะครับ จะเพิ่มขั้น skill บวกหนึ่งเนาะ แล้วก็เมื่อสะสม stack God Blood และก็ Warning นะครับ จาก skill ก่อนหน้าหรือ skill passive อื่นๆเนาะ ครบ สี่ stack แล้วแล้วเนี่ย skill นี้จะทำ damage เพิ่มอีกหนึ่งขั้นนะครับ รวมได้สูงสุดถึง สิบสอง ขั้นเลยนะครับ หมายความว่ายิ่งสะสม stack เยอะเนี่ย ยิ่งตีแรงขึ้นมากๆนะครับ อ่ะ แล้วก็มีลูกเล่นเสริมตามขั้น damage อีกนะครับ หลังจาก Damage ห้าขั้นเนี่ย จะโจมตีโดนศัตรูสองตัวที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าข้างๆ เป้าหมายที่เราจิ้มโจมตีด้วยนะครับ จากตอนแรก สี่ขั้นโจมตีแค่เป้าหมายเดียวนะครับผมทำให้ skill นี้เนี่ยกลายเป็น skill ที่กึ่งตีหมูได้ แต่ว่าก็ไม่ทั้งทีมนะครับ ต่อมาครับ หลังจาก damage เจ็ดขั้น การโจมตีแต่ละขั้นนะครับ ก็จะเสริมการโจมตีขึ้นไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตามพลังชีวิตหรือว่าเลือดของเป้าหมาย แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของราดาเมนทิสหมายความว่าถ้าศัตรูเลือดเต็มหรือเลือดเยอะนะครับ skill นี้ก็จะตีแรงขึ้นไปอีกนะครับผม แล้วก็มี damage เก้าขั้นครับทุกคน หลังจาก damage เก้าขั้นนะครับ ทุกขั้นจะโจมตีพลังเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากค่า เอช พี ที่เป้าหมายสูญเสียไปแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังราดาเมนทิสเนาะ อันนี้แหละที่สำคัญ หมายความว่า ยิ่งศัตรูเลือดเหลือน้อยนะครับ หรือว่ายิ่งโดนตีไปเยอะเท่าไหร่เนี่ย skill นี้ก็จะยิ่งแรงขึ้นแบบสุดๆ เพื่อปิดฉากศัตรูนั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ skill นี้เนี่ย เป็น skill ที่โจมตีรัวๆหลายฮิต ยิ่งเราสะสม stack God Blood กับ Warning ได้เยอะเท่าไหร่เนี่ย ก็จะตีได้เป็นชุดได้ยาวนานมากขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะครับ เด็ดที่สุดคือ ยิ่งศัตรูใกล้ตายนะครับ skill นี้ก็ยิ่งระเบิดสร้างความเสียหายได้มหาศาลเพื่อสังหารศัตรูอีกนะครับทุกคนก็หวังว่าจะเข้าใจกันเนาะ skill นี้ ต่อมานะครับ skill passive skill ที่สามครับผม Greedy Roar นะครับ อันนี้จะเป็น skill ติดตัวเนาะทำให้เจ้าราดาเมนทิเนี่ยเก่งขึ้นตามสถานการณ์ ของเลือดของมันนะครับ เลือดเท่านี้ สะสม stack แบบนี้แบบนี้ถึกขึ้นตีแรงขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ แล้วจะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็คือถ้าตอนที่เลือดเยอะๆเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ เต็มหลอดก็ได้ ครึ่งหลอดถึงเต็มหลอดอะ ถ้า เซนส์ฝ่ายเรานะครับ โจมตีศัตรูนะครับผม ก็ จะได้รับ stack Warning ให้ราดาเมนทิสเพิ่ม สอง stack ต่อการโจมตีหนึ่งครั้งนะครับ ทุก stack Warning ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้ราดาเมนทิสอีก สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ สามารถสะสม Warning ได้สูงสุด ยี่สิบ stack เท่ากับว่าเพิ่มพลังโจมตีได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อื้อหือ โหดไหม แล้วก็ สรุปสรุปก็คือถ้าราดาเมนทิสเลือดเยอะๆเนี่ย ก็จะเน้นไปที่สร้างความเสียหายแล้วก็ได้รับพลังโจมตีเพิ่มเนาะจากเพื่อนร่วมทีมเราที่โจมตีศัตรูนะครับ ทีนี้ ถ้าเลือดเราน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ช่วง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับ ถ้า เซนศัตรูนะครับ โจมตีราดาเมนทิส ราดาเมนทิสนะครับ จะได้ stack God Blood เพิ่มอีก สอง stack นะทุกคน ต่อการโจมตีของฝั่งตรงข้าม หนึ่ง ครั้งนะครับ ทุก stack God Blood จะเพิ่มค่าความต้านทานนะครับ คือทำให้ราดาเมนทิสอึดอึดขึ้นอึดขึ้น นะสะสมได้สูงสุด ยี่สิบ stack คืออึดขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้านทานคู่เนาะกายภาพเวทมาเลย คืออึดรับรองนะครับ สรุปก็คือ skill นี้เนี่ย ตอนราดาเมนทิสเลือดลดลงนะครับ คือจะเน้นไปที่การเอาตัวรอดก็เพิ่มความถึกเนาะแล้วก็ได้รับ buff การป้องกันคู่นะครับผม แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ skill หัวใจโลหิตแห่งเทพเนาะเป็น skill ที่ในเนื้อเรื่องก็ได้รับพลังจากฮาเดสเนาะหลัง Awake นี่แบบโกงกว่าเดิมนะครับผม มีดังนี้ครับ ก็คือ ถ้าราดาเมนทิสนะครับสะสม stack Warning ครบ สิบ stack เนาะจะเพิ่มเทอม turn ได้อีกหนึ่งครั้งทันที คือได้เล่นอีกรอบเลย โกงไหม แล้วก็ก่อนใช้ skill พิเศษนะครับ จะหัก stack Warning ไป ห้า stack แล้วก็ลดพลังงานที่ใช้ skill หนึ่งเม็ดด้วยอ่าทำให้ใช้ skill ได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเป้าหมายที่โดน control นะครับ เช่น ติด stun ติดแช่แข็งติดใบอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ได้รับ God Blood เพิ่มอีก สี่ stack ทันทีเนาะก็คือเพิ่มพลังโจมตีได้เยอะขึ้นนะครับผมอึดขึ้นด้วยเนาะต่อมาครับ God Blood ถ้าสะสม God Blood ครบ สิบ stack ก็จะเข้าสู่สถานะคลั่งนะครับ เหมือนแปลงร่างหรือว่าปลดปล่อยพลังเนาะสถานะคลั่งเนี่ยราดาเมนทีนะครับ สามารถฟื้นฟูเลือดได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์บวก สิบเปอร์เซ็นต์คูณจำนวน stack God Blood นะครับ ทันทีเนาะเหมือนคืนชีพอะเอาตัวรอดเนาะถ้าแบบโดน damage เยอะๆนะครับผม พอโดน damage ถึงตายราดาเมนทิสก็สู้ต่อได้นะครับ เหมือนมีกลไกที่ทำให้ตายยากขึ้นเนาะนี่แหละผมถึงว่าตัวเนี้ยอึดถึกทนมากสุดในตอนนี้นะครับสำหรับตัว damage เนาะถ้าเข้าสู่สถานะคลั่งแล้วเนี่ยเขาจะมีการโจมตีอัตโนมัตินะครับ แบบใช้ Great Test Quotient อัตโนมัติเลย ตีเป้าหมายแบบสุ่มเนาะทำ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้รับ warning อีก สี่ stack ด้วย โอ้โห แล้วก็นะครับ ยังไม่หมดทุกคน ผลของทั้ง สองประเภทเนี่ยนะจะเกิดขึ้นได้สูงสุด สอง ครั้งต่อรอบเนาะหมายความว่าฟื้นฟูเลือดกับโจมตี auto นะครับ อืมสองครั้งต่อรอบ อือหือโหดนะ สรุป skill Awake ก็คือ skill เนี้ยทำให้ราดาเมนทีเรานะครับ ต้องคอยสะสม stack Warning กับ God Blood เนาะถ้า Warning เยอะก็จะทำ damage ได้ต่อเนื่องแล้วก็แรงนะครับ ตัวที่โดน control ก็โดน damage เพิ่มไปอีกเนาะส่วน God Blood เนี่ย ถ้า God Blood เยอะจะเข้าสู่สถานะคลั่งอืมเป็นตัวที่อึดมาก เพิ่มพลังโจม เอ้ย เพิ่มพลังป้องกัน รีเลือดได้เยอะนะครับทำ damage ได้ต่อเนื่องด้วยการตี auto อีกนะครับผมอ่าทำให้แบบเป็นตัวพลิกสถานการณ์พลิกเกมก็ได้นะครับ ถ้าเลือดลดลงก็จะเป็นตัวปิดเกมที่ทรงพลังมากขึ้นเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับ พอจะเห็นภาพ skill Awake ของเจ้าตัวนี้ไหม เดี๋ยวคนไหนเห็นแล้วนะครับ ไปลองจัดทีมกันนะครับทุกคน ก็หลังจากที่เรารู้ skill การเล่นของตัว God Blood ราดาเมนทีส Awake กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจัดทีมไปถล่มคนกันนะครับทุกคนฮ่าฮ่า โอเคเอาละครับทุกคนและนี่ก็คือทีมแรก ที่เราต้องมาเจอกันในคลิปนี้นะครับผมผู้คุมวายไลน์นะครับเวลเจ็ดสิบน่าจะโหดครับผมคนนี้ โอเคอาร์ทิมิสเปิดก่อนนะครับเลือกแสงเทพนะครับผม
もはや問答無用。
เพื่อนจะได้ตีเบิ้ลได้นะครับอาร์ทิมิสจะได้ตีช่วยเนาะจะอึดขึ้นด้วยนะครับเปิดไปครับผม
ホー
มูนไลท์
シャイン
ไส้นะ พูดอะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็ อ่ะไอโอลอสโชคดีนะครับที่ไอโอลอสเราเร็วกว่าเดฟเทลอสฝั่งนู้นนะครับไม่งั้นเราโดนเปิดก่อนแน่นอนนะครับเขาจะ ดูทรงน่าจะ เรียกสลับความเร็วให้ อาเทนาเอ็กคาเมชั่น ดำนะครับเปิดเราก่อนนะครับทุกคนโอเคตามสูตรครับผม
この俺が片をつけてやる。
เราต้อง เปิดให้ราดาแมนทิสก่อนครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผม ตัวนี้เราจะตีสี่ครั้ง แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งตอนท้าย turn นะครับเป็นห้าครั้งเนาะ ไม่ต้องบอกนะครับต้องตีตัวไหนตัวนี้เลยครับผม เดี๋ยวจะซวยนะครับ ครั้งที่หนึ่งเนาะ
もはや問答無用。
โอเค เห็นไหมฮะตีปุ๊บ ได้ stack God Blood Warning มานะครับห้าแล้วก็อาร์ทิมิสตีไปอีกเพิ่มมาอีกสองนะครับบวกเป็นเจ็ดเนาะ Warning เนี่ยโอเคตีไปครั้งที่สอง โอเคครับยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ
この俺が片をつけてやる。
อ่า skill passive Awake ก็ทำงานนะครับลดพลังงานที่ใช้ด้วย ครั้งที่สามผมจะตีธรรมดาก่อนนะครับผมไป
去りなさい。
เยี่ยมครับ และครั้งที่สี่ผมจะใช้ skill สองแล้วนะครับ Maximum Warning แต่ผมชอบ ชื่อท่านี้มากกว่านะครับ คุ้นกับภาคหลักมากกว่านะครับทุกคนแล้วก็ในเสียงภาคในเกมมันก็ใช้ท่านี้เนาะเกตเทส คอชัน
グレイテストコーソン。
สบายใจครับผม เก็บไปหนึ่งตัวแล้วอย่างเอาครับ โอ้โห
食らうがいい。
turn ที่หนึ่งเก็บไปหนึ่งตัวแล้วนะฮะ เร็วมากครับผม
愚か者。
เหลือพลังงานให้เพื่อนใช้ด้วยนะครับผม อ่ะ
天部
วงล้อระบำเทวะ ล็อกการโจมตีของเดฟเทลอสไว้ครับ ไม่ให้โจมตี auto ครับผม
緑
ถามว่าดูยังไงก็จะมีไพ่สามสามไพ่ครับ ห่อหุ้มไว้อยู่นะครับผม โดโกครับ เพิ่ม damage ให้ราดาแมนทิสไปเลยก็ได้ครับ
参るぞ。
เพราะว่าเขาเป็นพระเอกในทีมนี้ครับผม น่าจะรับ damage ของเจลาบไว้อยู่ครับ เพราะว่าโล่เราเหลือเยอะ
まだまだよ。
โอเค ได้ตีครั้งที่ห้านะครับ อีกครั้งหนึ่งเนาะ ถามว่าต้องเก็บตัวไหนต่อครับ อัศมิตาเลยครับผม เพราะว่าเขามีโอกาสจะคืนชีพเพื่อนก็คือเจ้าเซอร์พีสดำนะครับ มาเล่นกับเราอีกนะครับทุกคน
去りなさい。
ต้องรีบเก็บเลยเนาะตัวนี้ ฮะ ทอรัสซ้ำไปอีกเนาะ ไททันสโนวา สบายใจแล้วครับผม
お前ごときはこれで十分。
อือหือ เอาละ ตอนนี้ stack Warning กับ God Blood เราเต็ม ยี่สิบ แล้วนะครับ บอกเลยว่า ความแรงโคตรจะแรง ความอึดโคตรจะอึดนะครับ อ่ะ อาร์เทมิสผมจะไม่ใช้ skill ย้อนไปนะครับ มันโกงเกินไป
いいでしょ
แล้วก็เอาอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
う。愚かな。
ทีนี้แหละ ความบันเทิงมาแล้วครับทุกคน บวก buff ไอโอลอส
受けろ、タケルこの星の眼。
โอเค รอเขาปล่อยท่าก่อน
この俺が片をつけてやる。
ทีเราละ เกตเทสคอชั่นมาดูว่าจะเก็บไปกี่ตัวนะฮะ อือหือ เก็บไปสองครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ skill ของเจ้าราดาแมนทิส Awake โหดมากแค่ไหนนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าไม่นับตัวใหม่ที่จะเข้ามาในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ผมให้เจ้า God Blood ราดาแมนทิส แอล ซี Awake เนี่ย เป็นตัว damage ที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้เลย ก็ว่าได้นะครับผม ถามว่าทำไมถึงอย่างนั้นนะครับ มีตัวแข็งแกร่งกว่านี้ไหม มีตัวตีแรงกว่านี้ไหม ถามว่าถ้าตีแรงกว่านี้เนี่ย ผมว่ามีอาจจะเป็นเดฟเทลอสไม่ก็เมฟิโตเฟเลสโยมานะครับ โยมาระดับ เอส เอส ตีแรงจริง แต่มันจะดูดเลือดเพื่อนในทีมเสียเลือดด้วยนะครับ แล้วก็พอมันตายมันก็ตายเลย มันไม่อึดเท่าราดาแมนทีสนะทุกคน ราดาแมนทีสเนี่ยพอมันจะตายเนี่ย ถ้าไม่โดน skill ชากะเอ่ออาสมิตานะครับ อึดนะ อึดแล้วแรงด้วยเนาะ ตีเป็นตีนะครับ ตายเป็นตายเลยอะตีเดี่ยว ตีตัวข้างๆได้ด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆคิดว่าตัวนี้โหดขนาดไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ